สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ วันนี้พี่พลอยมาหาซื้อ อาหารทานนะคะเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่แถวแถวนาเกลือนะคะบ้านพี่พลอยนะคะ ใกล้ๆบ้านพี่พลอยนะคะ อันนี้พี่พลอยซื้อมาแล้วนะคะ นี่เยอะได้ของมาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ได้ของมาเยอะเลยนะคะ นี่ ได้ของมาเยอะเลย <laughs> เพราะว่านานๆออกมาทีนะ มีน้ำพริกกะปิด้วย แล้วก็มีแกง มีขนม มีปาท่องโก๋ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะถ่ายให้ดูนะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่พลอยก็มาหาซื้อนะคะ ได้ของเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะถ่ายให้ดูนะคะ ร้านที่พี่พลอยซื้อตะกี้นี้นะคะ พี่พลอยก็ซื้ออันนี้นะคะ พลอยก็ซื้ออันนี้นะคะ นี่มีข้าวต้มมีอะไรนะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่พลอยก็ ตะกี้ขอเจ้าของร้านก็ว่าถ่ายวิดีโอได้ไหมเขาบอกว่าถ่ายได้นะคะ อันนี้ปาท่องโก๋นะคะวันนี้พี่พลอยซื้อไปแล้วนะคะปาท่องโก๋นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ พี่พลอยทานกาแฟมาแล้วก็เลยไม่ได้ทานนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ปาท่องโก๋นะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้พี่พลอย ซื้อแล้วนึกได้ว่าขอบอกว่าพี่พลอยขอถ่ายได้ไหมเขาบอกว่าขอถ่ายได้นะคะ ถ่ายได้เขาบอกว่าถ่ายเลยนะคะ พลอยซื้อมาแล้วเมื่อกี้นี้ อยู่แถวแถวนาเกลือนะคะ เลยบ้านพี่พลอยมานิดนึงนะคะใกล้ๆกับตลาดรุ่งโรจน์นะคะ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะคะ พี่พลอยออกมาหาซื้ออะไรทานนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นร้านข้าวต้มด้วย น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆตะกี้พี่พลอยก็มาซื้อน้ำพริกกะปินะคะ ตะกี้พลอยมาซื้อน้ำพริกกะปิด้วย น้องตะกี้เนี่ยเอาปลาทูให้พี่ป่ะ เอาปลาทูให้พี่ด้วยไหม อ๋อให้แล้วใช่ไหมค่ะโอเคค่ะ อยากทานน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ปาท่องโก๋กำลังทำอยู่เลยกำลังทอดปาท่องโก๋อยู่เลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่พลอยจะตอนนี้ประมาณ 8 โมงกว่าๆเองนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆนะคะ พี่พลอยก็ออกมาหาซื้ออะไรทานนะคะทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะพี่พลอยก็มาหาซื้อ กับข้าวทานนะคะอยากออกมาตอนเช้าๆบ้างมาหาซื้อน้ำพริกกะปิแล้วก็มีแกงมีอะไรหลายๆอย่างเลย <laughs> อยากทานน้ำน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ ปาท่องโก๋ก็น่าทานนะคะ กาแฟไม่เอาค่ะเพราะว่ากาแฟพี่พลอยทานแล้วก็เลยไม่ค่อยอยากทานกาแฟนะคะเพื่อนๆนะคะ ได้ของมาเยอะเลยนะคะได้ของเยอะเลย เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วจะไปทำไปบรรยายให้ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะคะ พี่พลอย มาถ่ายบรรยากาศพัทยานาเกลือให้ดูยามเช้านะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้วันทำงานเนาะวันนี้วันทำงานนะคะหยุด5วันนะคะเมื่อวาน ช่วง5วันนี้รถเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆรถเยอะมากเลยช่วง5วันนี้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจ้าเดี๋ยวพี่พลอยจะลงคลิปให้ดูเพื่อฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะเม้นใต้คลิปพี่พลอยไว้นะคะเดี๋ยวพี่พลอยกลับไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพี่พลอยกลับไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะไปแน่นอนนะคะ แต่คลิปนี้บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวพี่พลอยจะกลับแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า